สวัสดีตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับในมื้อนี้ มีโอกาสได้มา เล่นทงนา มาสูดอากาศอันบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย ตอนเช้ามื้อนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้าเกือบ7 โมงเช้าแล้วล่ะครับ มื้อนี้ก็วันอังคาร โทษทีครับมื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่15เนาะครับเนาะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่ครับผม15 เมษายนเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆครับอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีสดใสเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถครับเนี่ย ความเขียวขจี อากาศอันบริสุทธิ์ ทำให้ชีวิต สดชื่นแจ่มใสขึ้นมาพี่น้องเอ้ย อีหยังก็สู้ธรรมชาติบ่ได้หรอกครับ ในการ บำบัดชีวิตบำบัดจิตใจเนาะ เพิ่นถึงกล่าวไว้ว่าให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยา ให้เวลาเป็นสิ่งรักษา นี่แหละครับ บรรยากาศ ของบ้าน บ้านนอก บ้านไฮ่บ้านนาเนาะ นี่ก็เป็น ธงนาของคุณพ่อครับ เพิ่นเป็นผู้สร้างไว้ครับเนี่ย ปลูกปาล์มไว้ ปลูกปาล์มกลางทุ่งนา ส่วนร่องกลางๆนี่ก็จะหว่านข้าวหว่านหยังไว้ มีต้นปาล์มป่าปาล์มครับ ผสมผสานกันไป คุณพ่อมันเฮ็ดไว้ให้เนาะครับเนาะ กระท่อมน้อยเถียงนาน้อยไว้ถ้านั่งพักเซาเมีย ยามมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ส่วนทางนั้นก็ มีเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังครับ เป็นงัวของ น้องสาวเนาะเป็นเลี้ยงงัวไว้ทั้งนั้น เป็นบรรยากาศอันสดชื่นครับผม พาพี่น้องมาเดินเบิ่งมาชม มองไปทางไหนก็เขียวครับ ช่วงนี้เพราะว่าฝนตกมาใหม่อยู่ อากาศบริสุทธิ์ ทำให้จิตใจ สดชื่น ร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ย มาสูดเอาอากาศให้เต็มเต็มปอด เพิ่มพลัง ไปต่อสู้กันงานกันต่อครับ ที่ชลบุรีพุ่นละพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศ ของบ้านบ้านบรรยากาศของอีสานบ้านเฮาเนาะ บรรยากาศบ้านนอก ตรงนี้ก็เอาต้นปาล์มออกพี่น้อง เพื่อสิ เฮ็ดนา ทำนาเฮ็ดข้าวไว้ให้อยู่ได้กินครับเนี่ยเอาต้นปาล์มออกไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะ ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับ สิ่งไหนมันจะ ทำให้ มีรายได้ สิ่งไหนมันพอจะ ช่วยเหลือเลี้ยงตนเองไปได้ก็เอาไว้ครับ ปรับเปลี่ยน เกษตรก็ต้อง มีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียน ไปเรื่อยๆคือกันครับผม สะอื้นสะออนนี่เลยพี่น้องเอ้ยอยากกลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะ เขียวขจีดี งามหลาย เอาสำหรับมื้อนี้เขามาทักทายพี่น้องเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ